สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Intrend Design คลิปนี้เราจะมาทำความสะอาดออฟฟิศนะครับ ฉีดน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อภายในสถานที่ทำงานทั้งหมดเลย ช่วงนี้เนี่ยโรคโควิดเนี่ยระบาดระลอก 2 แล้ว ผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยก็แนะนำว่าให้ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ ยิ่งมีตัวโควิดที่เป็นตัวสายพันธุ์ใหม่เข้ามาด้วยแล้วเนี่ยต้องยิ่งช่วยกันดูแลนะครับ ตรงนี้เราจะผ่านเหตุการณ์ไปด้วยกันนะครับ เริ่มกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมพนักงานบริษัทนะครับ Intrend Design นะครับ 2011 นะครับ ก็วันนี้นะครับได้รับคำสั่งมานะครับ ให้ทำการ Big Cleaning Day นะครับ เพื่อเป็นมาตรการป้องกันโควิดนะครับช่วงนี้ที่กำลังระบาดอยู่นะครับ ก็ทุกคนพนักงานทุกคนก็มารวมกันนะครับช่วยกันตอนนี้จะเริ่มทำความสะอาดจากห้องพิมพ์ก่อนนะครับ ห้องพิมพ์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ไปทีละร้านทีละร้านครับ รับรองครับมาติดต่องานนะครับ กับทางบริษัทเรานะครับ Intrend Design นะครับปลอดภัยแน่นอนครับแน่นอนครับ
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกซอกทุกมุมภายในร้านเลย น้ำยาที่ใช้เนี่ยของเราก็ตามที่ในข่าวที่แจ้งกันมาก็คือเราใช้น้ำไฮเตอร์ผสมน้ำเปล่าเนี่ยนะครับในปริมาณที่เขากำหนดมาฉีดทำความสะอาด แล้วก็ใช้ alcohol เช็ดบริเวณมือจับประตูบ้าง สิ่งที่จับกันบ่อยๆเนี่ยเราเช็ดบ่อยๆนะครับ เราต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นจากโรคร้ายนี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย